สามทำอ่ะเมื่อกี้สามคิดเรียบร้อยแล้วนะครับสามทำประการต่อมาก็คือว่าเชื่อ upline ครับทำตาม upline ที่ประสบความสำเร็จแล้วเราจะประสบความสำเร็จเหมือน upline นะทำไมต้องเชื่อ upline ครับคำถามก็คือสมมุติว่าเราอยากว่ายน้ำเป็นเนี่ย เราต้องซีเรียสไหมว่าคนฝึกว่ายน้ำเราเนี่ยจบป สี่ เป็นเด็กกว่าอาวุโสน้อยกว่าเราต้องซีเรียสไหมครับ แปลว่าเราอยากว่ายน้ำเป็นเราแค่หาคนที่ทำเป็นว่ายเป็นถูกไม่ถูก ในธุรกิจนี้เหมือนกันไม่ว่า downline ของเรานั้นไม่ไม่ว่า upline ของเราเนี่ยจะเป็นลูกน้องเก่ารุ่นน้องอายุน้อยกว่าการศึกษาน้อยกว่าคุณวุฒิการทำงานน้อยกว่าแต่ถ้าเขาสำเร็จอยู่ในระบบเรียนรู้เราควรฟังไหมครับ ธุรกิจนี้นะครับเขาเรียกว่าเราควรเนี่ยวางอีโก้ของเราเนี่ยเอาไว้ชั่วคราวก่อน วางอีโก้วางอัตตาตัวตนของเราคิดว่าเราเก่งแล้วแน่แล้วนะวางออกไปก่อนชั่วคราวครับ เพราะธุรกิจนี้มันแปลกอย่างหนึ่งนะมันมีเสน่ห์ด้วยธุรกิจเครือข่ายมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่ามันยากจนตนที่ว่า ด็อกเตอร์เนี่ยจบด็อกเตอร์อาจจะทำไม่สำเร็จ แต่มันก็ง่ายมากจนที่คนจบป สี่ ป ห้า ก็สำเร็จได้ครับ ถูกไหมครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าธุรกิจเนี้ยมัน simply ไงมันเรียบง่ายครับแต่ตัวเราเนี่ยชอบคิดซับซ้อนชอบทำตัวเองเป็นเงื่อนไขไม่เรียนรู้ทำตัวเนี่ยเป็นน้ำเต็มแก้ว สุดท้ายแล้วครับเราเองนะครับ เป็นสะพานในการเขาเรียกว่าเป็นสะพานในการที่ทำให้เราไปประสบความสำเร็จในธุรกิจเนี้ย ไม่เป็นสะพานครับขออภัยคือเป็นกำแพงธุรกิจนี้อยากสำเร็จนะครับเขาบอกว่าต้องทำตัวเราเนี่ยให้เป็นสะพานไม่ใช่กำแพง ทำตัวเราให้เป็นสะพานสู่ความสำเร็จไม่ใช่ทำตัวเราให้เป็นกำแพงสู่ความสำเร็จ เพราะถ้าตัวเราเป็นกำแพงสู่ความสำเร็จเป็นไงครับ ก็ไม่มีทางสำเร็จนะครับดังนั้นนะครับเชื่อ upline ครับ upline แบบไหนล่ะที่ควรเชื่อ ประสบความสำเร็จและอยู่ในบรรยากาศอยู่ในระบบนะครับอ่ะเขาเรียกว่าเข้าใจครับเวลาปรึกษา upline เนี่ยมันมีสองอย่างถูกต้องกับถูกใจ แต่ที่ถูกแต่เราอยากสำเร็จเนี่ยเราต้องเราต้องเลือกอะไรครับ ถูกต้องถูกไหมครับบางครั้งนะครับถูกใจ แต่ไม่ถูกต้อง แต่คนสำเร็จเนี่ยเขาเรียกว่าเอาถูกต้องไว้ก่อนดังนั้นเวลาปรึกษา upline ปรึกษาหารือกับ upline เราต้องเข้าใจสิ่งนี้นะครับว่าถ้าเราอยากสำเร็จร่วมกันอ่ะแบบอย่างที่ดีมีค่าเพราะคำสอนครับอยากให้เหมือนกันพอเวลาเรามี downline อยากให้ downline ทำอะไรเราต้องอะไรครับ มีคำศัพท์คำหนึ่งเขาเรียกว่า monkey see monkey do ลิงเห็น ลิงทำตาม นะครับธุรกิจนี้เขาบอกว่าพูดให้ฟังเนี่ยจะดังแค่หู แต่ถ้าทำให้ดูเนี่ยมันจะดังถึงใจ จะสอนอะไรครับอยากสอนอะไรให้ลองทำดูก่อนทำเป็นแบบอย่างให้เห็นก่อนเช่นนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยควรจะมีลูกอย่างน้อยสามคนนะครับในทุกๆรอบการประชุมเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยคนนี้ก็ลูกตรงเราคนนี้ก็ลูกตรงเราคนนี้ก็ลูกตรงเราไม่ใช่ว่าเรามา center นี้นะครับเรามีลูกตรงคนเดียวเนี่ยตลอดเลยปีสองปีไม่สปอนเซอร์เพิ่มแปลว่าอะไรครับอย่างนี้เราเป็นแบบอย่างไหม ไม่เป็นถูกไหมครับดังน้อยเนี่ยเขาเรียกว่ามีลูกตรงที่ active เข้าระบบต่อเนื่องอันนี้คือแบบอย่างแรกเลย เราต้องเป็นจำเป็นนะครับ ต้องมีนิสัยใหม่ๆ ทุกองค์กรต้องมีระเบียบถูกไม่ถูก งานประจำมีกฎระเบียบไหมครับ มีไม่มี บริษัทยิ่งใหญ่กฎระเบียบยิ่ง เยอะ ปตทเนี่ยกฎระเบียบเยอะไหม เป็นไง ตบหัวคนสลบ สมมตินะครับ คือเพียบ คือแบบมีเป็นเล่มๆเลย ในเครือข่ายก็เหมือนกันครับ ใน Success More ก็เหมือนกัน สิ่งแรกเลยนะครับ ที่เราเองเนี่ยอยู่ร่วมกันเป็นสังคมที่น่าอยู่ อันแรกเลยก็คือตรงเวลา แต่งกายดี บุคลิกผู้นำ ทำได้ไหมครับ ตรงเวลา แต่งกายดี บุคลิกผู้นำ ได้เช่นกันครับ เวลาเรานัด upline นัด downline เราต้องตรงเวลาไหมครับ ตรงเวลา เราเนี่ยต้องฝึกก่อน เรานะครับ อย่าเป็นโจรขโมยเวลาคนอื่น บางครั้งนะครับ เราเนี่ยนิสัยอย่างนี้หรือเปล่า เราเนี่ยไม่ชอบรอคนอื่น แต่นิสัยเราเนี่ยมักจะให้คนอื่นรอเรา เราเป็นอย่างนี้ไหม คือผมเนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนไม่ตรงต่อเวลาเหมือนกัน แต่พอผมผมเริ่มมีองค์กรมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะนัดไกลแค่ไหนนะ สังเกตถ้าคนทำงานกับผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมตรงเวลาตลอด เพราะผมรู้เลยว่าเวลาสำคัญไหมครับ สำคัญมากๆ แล้วก็แต่งกายดี แต่งกายดีคือไงครับ ธุรกิจนี้เวลาไปสปอนเซอร์เพื่อนไป sharing กับเพื่อน เพื่อนไม่รู้หรอกว่า โอ้โห เราเนี่ยจอมเทพ เทพมาก เก่งมาก แต่เราแต่งกายแย่เขาเห็นไหม บางคนบอกโหธุรกิจนี้หมื่นล้าน Success More หมื่นล้านแน่นอน แต่งกายเสื้อยืด กางเกงยีน รองเท้ายาง น้ำลายยืด ผมยาว สะพายย่าม แต่งหกยอไปแล้วบอกธุรกิจนี้ดี เพื่อนเชื่อไหมครับ เหมือนกันครับ การแต่งกายเนี่ยขอร้องเลยนะครับ ถ้าเราเป็น upline เรามีสปิริตอย่างหนึ่ง อย่าแต่งกายไปทำลายดาวองค์กร downline เช่น downline เราพาผู้จัดการแบงค์มา เราเนี่ยแต่งกายแบบโอ้โหแบบเซอร์สุดๆเลยกางเกงบอลมาเลยสมมติมาทำมาเป็นเตอร์ แล้ว downline เนี่ยก็งงๆถูกไหมครับ downline ก็ไม่รู้ downline ก็พาผู้จัดการแบงค์มาให้เรามามาให้สปอนเซอร์ให้เราสปอนเซอร์ให้เรา sharing เราแต่งแบบโอ้โหแบบเซอร์มากเลย เขากว่าจะพามาได้พามาเจอเราลำบากไหม ลำบากไหมลำบาก ผมถามว่าระหว่างการชวนคนมาให้ได้หนึ่งคนเนี่ยกับการแต่งกายให้ดีอะไรง่ายกว่า ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเรารับผิดชอบการแต่งกายตัวเองไม่ได้อะเราไม่เหมาะในธุรกิจเนี้ย คือมัน ตรงตรงไปป่ะ ตรงไปป่ะแต่คือ ผมถามนิดนึง แต่งกายดีเนี่ย Success More มันมีแบบฟอร์มมันมีชุดฟอร์มสมาชิกไหม ไม่มีทำงานประจำมีชุดฟอร์มไหมครับ วันนี้เขาบอกต้องใส่ชุดฟอร์มไม่ใส่ชุดฟอร์มได้ไหม ใส่ไหมครับ ขนาดมีชุดฟอร์มต้องเรียกสีนี้เป๊ะๆวันนี้วันนี้เรายังต้องใส่ตามเลย ขนาดงานประจำน่ะเราต้องใส่ตามเขาเลยครับ แต่ธุรกิจเราน่ะเราอย่าแต่งกายทำลายธุรกิจตัวเองสิครับ ดังนั้นการแต่งกายสำคัญไหมสำคัญ สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็บุคลิกครับเขาเรียกว่ากล้าพูดกล้าแสดงออกฝึกแชร์ฝึกแสดงความคิดเห็นฝึก after นะครับ อย่าเขาเรียกว่าโอ้โหเก็บตัวเงียบ upline เนี่ยถ้า upline เรียกมาแชร์เนี่ยค้อน upline เรียกเราขึ้นมาแชร์เนี่ยไม่ใช่เขาแกล้งเรานะครับ upline เรียกเราแชร์เพราะเขาเห็นศักยภาพเราไง เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีฝีมือเราทำได้ครับ เราเนี่ยต้องมีบุคลิกครับในการที่เป็นผู้นำกล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่คุ้นเคยครับ แต่ต้องฝืนไหมครับ เขาเรียกว่าทางสบายเขาเรียกว่าทางลำบากไปสบาย ทางลำบากทางสบายไปลำบาก เราอาจจะเขาเรียกว่าโหไม่คุ้นนิดนึงครับ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ช่วงแรกๆไม่คุ้น เดือนละแสนเดี๋ยวคุ้นเอง ข้อสามครับทำข้อที่สามครับก็คือว่านะครับทำข้อที่สองก็คือใช้สินค้าทำไมต้องใช้สินค้า ธุรกิจนี้ไปขายก่อนได้ไหม เพราะว่าธุรกิจนี้ไปขายก่อน ธุรกิจนี้เราก็ทำยากอยู่ดี เพราะว่าถ้าเราไปขายคนต้องถามเราไหม กินหรือยัง คอลลาเจนสีอะไร เออ คอลลาเจนเหรอ สีชมพูมั้ง เฮ้ย ยาสีฟันเนี่ยสีอะไรเนี่ย เนี่ยบีบมาสีอะไร ยาสีฟัน เออ สีกระฟันมั้ง ไม่ใช่ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นผลของผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าเรายิ่งใช้ได้ผลเร็วเท่าไหร่ ยิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ มีคนทักถามไหมครับ พอเวลาเขาสมมติคอลลาเจนเนี่ย ประสบการณ์ประสบการณ์ตรงนะ ลองถามเพื่อนๆ เวลาเขาจะซื้อคอลลาเจนเนี่ย เขาดูหน้ากล่องหรือเขาดูหน้าเรา ถูกไหม ไม่ต้องไปห่วงหรอกครับ ไอ้หน้ากล่องแพ็กเกจมันสวยอยู่แล้ว แต่หน้าเราดีขึ้นหรือยังมากกว่า ถูกไหมถูก ดังนั้นนะครับ เขาเรียกว่าทำตัวเองให้เป็นผลลัพธ์ครับ ทำไมต้องใช้สินค้าครับ เขาเรียกว่าใช้สินค้าให้เป็นผลลัพธ์ เกิดการ แล้ว downline เราทำซ้ำ downline เราเห็นเปลี่ยนแปลง downline ก็อยากใช้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ downline ไม่ใช้ องค์กรนั้นก็เป็นองค์กรที่เขาเรียกว่าองค์กรแช่แข็งอะไม่เกิดยอดไม่เกิดธุรกิจนะครับ ใช้สินค้าแบบไหนดี ใช้เพื่อบอกเล่าเรื่องราวนะครับ ผ่านการใช้จริงของตัวเอง ใช้สินค้าให้มันหลากหลาย ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามเวลาครับ เพื่อแชร์ประสบการณ์ได้หลากหลาย ถามว่าเรามีสินค้าเนี่ยสมมุตินะครับ ต่อไปบริษัทเนี่ยมีสินค้าร้อยตัว อยากให้องค์กรเราเนี่ยขายสินค้าได้กี่ตัวครับ กี่ตัวครับ อยากให้เครือข่ายเราใช้กี่ตัวครับ ใช้ทุกตัว แน่นอนครับว่าอยากให้ใช้ทุกตัว ใครต้องใช้ก่อนครับ เราไง เพราะว่าเราใช้สินค้าครับ เราก็บอกเล่าองค์กรได้ให้องค์กรเราเนี่ยใช้เหมือนเราได้ครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีสินค้าเนี่ยกี่หมวดที่กระจายออกไปในเครือข่ายขึ้นอยู่กับว่าเราใช้มากแค่ไหน อันนี้สำคัญด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่สามอ่าข้อที่สามนะครับก็คือว่ามาประชุมนะสามทำนะครับ เชื่อเชื่อไลน์ใช้สินค้า มาประชุม สามอย่างเนี้ยเวลาที่เราไปเจอเพื่อนใหม่ เวลาที่เราไปเจอคนใหม่ เพื่อนเรานะครับ sideline นะครับหรือสายข้างๆเราเนี่ยเขาอาจจะให้เราเนี่ยไปช่วยแชร์ให้เราไปช่วยบอกว่าเออแนะนำคนใหม่เราเนี่ยก็จะเอาสามคำเนี้ยไปบอกเขา เวลาเราสปอนเซอร์คนปุ๊บเนี่ยเราก็จะบอกเขาให้เขาทำสามคำนี้มีอะไรบ้างนะครับ เชื่อมไลน์ ใช้สินค้า ยากไหม ไม่ยากนะครับนี่ครับเพราะว่าที่ประชุมเนี่ยคือสุดยอดเครื่องมือในการพัฒนาและขยายองค์กรธุรกิจมันไม่ใช่แค่ motivate เราบางคนบอกอ๋อเก่งแล้วฉันไม่ต้อง motivate แล้วฉันเก่งแล้วไม่ใช่ครับถ้าธุรกิจเนี้ยบางคนก็สงสัยนะอะไรเนี่ยคอลลาเจนกันกล่องเดียวตกลงกันไม่ได้หรอประชุมกันอยู่นั่นน่ะ เออเราก็ไม่ได้ประชุมขายคอลลาเจนครับคือถ้าเราขายแบบซิงเกิลเนี่ยนะไม่ต้องประชุมกันขนาดนี้หรอกแต่ธุรกิจนี้มันไม่ใช่แค่ขายคอลลาเจนถูกไม่ถูกแต่มันคือธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้คนมันคือเกี่ยวกับผู้คนมากหรือน้อย มากมากหรือมากหรือหรือมากนิดเดียว มากมากเพราะคนยิ่งมากรายได้เรายิ่ง เยอะ นะดังนั้นครับที่ประชุมมันคือพัฒนาตัวเราและพัฒนาองค์กรที่ประชุมครับทำไมต้องประชุมประโยชน์ของที่ประชุม ขยายองค์กรธุรกิจครับระหว่างเราพูดคนเดียวกับให้คนหลักแสนมาพูดให้อะไรง่ายกว่ากัน ถูกไหมครับบางคนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะสปอนเซอร์ปิด X อยู่ข้างนอกครับปิด X อยู่กับบ้านอุ้ยได้ X แล้วได้เก้าร้อยแล้วฉันไม่ต้องไม่ต้องชัวร์แล้วดีใจวันนี้นอนเกาสะดือดีใจมาก ไม่ใช่ครับแปลว่าเราไปปิด X ข้างนอกปิดซุปข้างนอกเราต้องดึงเอ่อเคลื่อนเข้ามาที่งาน Restart ถูกไหมเพื่อให้ห้องประชุมเนี่ยพูดให้เข้ามา inspire ครับเพื่อให้คนสำเร็จเนี่ยพูดให้ใช้ขยายธุรกิจครับตัวเราตัวเราเข้าหนึ่งคนแล้วทำให้ทีมงานเข้าหนึ่งคนเข้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับจากหนึ่งเป็นสองเป็นสี่หลายๆคนเนี่ยองค์กรเราก็ขยาย กระตุ้นครับให้มีกำลังใจบางคนนะครับเขาเรียกว่าวินาทีเฉียดละ อารมณ์แบบทนพิษบาดแผลไม่ไหวบังเอิญเนี่ยวันนี้มาตั้งใจแล้วจะเลิกแล้ว มาเนี่ยจะเลิกแล้วมาสั่งลาเป็นครั้งสุดท้าย แต่บังเอิญมานั่งปุ๊บจึ๊กบางคนเขาเรียกว่าจึ๊กคำบางคำของใครบางคน คำบางคำของใครบางคนมันเปลี่ยนแปลงมากระตุ้นให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ ให้มีพลังขึ้นให้คิดได้ให้คิดเป็นดังนั้นนะครับให้เราเนี่ยมีกำลังใจอย่างต่อเนื่อง พัฒนาตัวเองครับให้เราเก่งขึ้น เรียนรู้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นถ่ายทอดได้ดีขึ้น รักษาองค์กรธุรกิจครับการที่เรามาประชุมเนี่ยมีสายสัมพันธ์องค์กรไหมครับ หรือใครคิดว่ามาตั้งตั้งหน้าตั้งตาจดอย่างเดียวเลยจดแล้วกูกลับ มีไหม ข้างๆเนี่ยไม่ต้องทัก กินกาแฟพักเบรกอย่ามาคุยมีใครอย่างนี้บ้าง ไม่เนอะอย่างน้อยก็ต้องมีสังคมบ้างดังนั้นเนี่ยครับเขาเรียกว่ารักษาองค์กรธุรกิจนะครับ